ลูก ที่เก็บก็กำลังเก็บไปนะคะ ส่วนดอกก็ออกอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณป้าบอกว่า ใส่ปุ๋ยเพียงแค่3 เดือนนะคะ ความเปลี่ยนแปลงก็มานะคะ วันนี้ปุ๋ยคุณภาพ ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงตาดงเมืองนะคะ ป้าใส่นะคะดอก ลูกเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นัชชาอยู่ที่สวนมะนาวของคุณป้าสันสนีนะคะ อยู่ที่พนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมแปลงโกโก้รวมถึงมารับซื้อมะนาว ปลอดสาร 100% ถึงสวนนะคะ ดูความดกแล้วก็ลูกใหญ่ของเขานะคะ อันนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ นี่ มะนาวปลอดสารนะคะ วันนี้คุณป้าบอกว่า มี ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ100 กิโลกรัมนะคะกำลังตัดอยู่ แล้วก็วันนี้นัชชาเข้ามาก็ มารับ หิ้วไปฝากเพื่อนๆนะคะ อีก40วันนี้คุณป้าก็ตัดประมาณ200โลค่ะ แต่สวนคุณป้าตัดรอบนึงก็โอ้หลายพันโลนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คุยกับคุณป้าอยู่ สำหรับ คลิปนี้นะคะนัชชาก็ขอฝาก <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัชชาโกโก้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ